คดีเด็ด
เรื่องนี้ไปดูทีมจับงูสุดอลังการ เรื่องบานเบิก
สวัสดีค่ะ ดิฉันวณิชาจันทิมค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.บางกลางค่ะ ชาวบ้านแจ้งให้ไปจับงูค่ะ
คุณเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีงูให้ไปจับให้หน่อยครับก็รีบมาไหนอะงู โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่บนต้นไม้ตัวเบิ่มเลยโอ้โห
งูตัวนี้มันอยู่ต้นไม้อะจับยากมากเลยอะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเอามีดอะฟันกิ่งนะเดี๋ยวมันก็หล่นทั้งกิ่งทั้งงูแหละ
เฮ้ยฉลาดเอาเลยเอาเลยฟันเลยพี่ฟันเลยฟันเลยเอาหลุดยัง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  ฟันเลยพี่ฟันแรงๆหน่อยดิพี่ หลุดแล้วหลุดแล้วนั่นหายเลยจะบ้างูกับน้ำเนี่ยปล่อยมันเจอกันได้ที่ไหนแล้วมันก็หายนี่เอาไงเอาไงหายไปเจอใครเข้าเนี่ยเดือดร้อนแน่
โอ้ยพี่ งูมันหายไปแล้วไง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไฟฟ้าช็อตน้ำนะงูมันก็นิ่งสลบนะจับง่ายเลย
จริงเหรอพี่
เฮ้ยเอ็งไปเอาไฟมา
เออใช่ใช่ใช่รอดตัวไปยังมีวิธีแก้ออกแล้วเนี่ย
ได้ครับได้ มาแล้วพี่ไฟมาแล้ว
เฮ้ยช็อตเลยช็อตเลย
ช็อตเลยนะ
เฮ้ยมันนิ่งแล้วเว้ยจับมันเลยจับมันเลย
นั่นนิ่งแล้ว
ได้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวไฟช็อตไฟช็อตไฟยังไม่ได้เอาขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไฟช็อตแล้วช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนแล้วเร็วเร็วเร็ว
นั่นสิทำไมไม่เอาไฟขึ้นก่อน
เออ
เอ็งรีบเกิน
ใช่แกรีบเกิน
นั่นๆๆงูสลบเลยไหมเป็นไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ตายหรือเปล่าเอ็งไปเอามาสิไป เอ้ยมาโอ้โห
นั่นไงนิ่งเลยทั้งหล่นทั้งช็อตตายแล้วมั้ง
โอ้ยมันนิ่งสนิทเลยว่ะจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยก๊อกก๊อกก๊อกเอาน้ำล้างเอาน้ำล้างเฮ้ยไปเร็วเร็วเอาฝากไว้ก่อน
เออเผื่อฟื้นเผื่อฟื้นเหมือนคนสลบไง
น้ำมาแล้ว
เอาน้ำล้างก็ฟื้นนั่นแหละนั่นน่ะฟื้นไหมฟื้นไหมโดนน้ำเข้าไปฟื้นไหม เอาฟื้นแล้วฟื้นมารัดคอเพื่อนอยู่นี่เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยงู
เฮ้ยดูสิมันจะฟื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
งูพี่งูรัดเพื่อนพี่แล้ว โอ้โหโอ้ยมันฟื้นตั้งนานแล้วน่ะรัดจะแย่แล้ว
โอ้โห เฮ้ยงูอะไรของเอง งูรัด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 มาช่วยแล้วมาช่วยกัน
เอาไฟช็อตพี่เอาไฟช็อตพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไม่ได้
ไฟช็อตก็ตายกันหมดดิช่วยกันแกะดิ
แก
โอ้ยจะบ้าตายนะสามคนนี้เนี่ยวันหลังเนี่ยแยกกันไปทำงานนะรวมกันแล้วยุ่งเลยอะ
ยุ่งน่าไม่ต้องมายุ่งอะนะไอ้เพื่อนบ้าๆก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเรา
งูพันอยู่บนต้นไม้ค่ะกำลังจะจับอะค่ะ งูก็ได้ร่วงลงไปในบ่อน้ำข้างล่าง ก็เลยเอาไฟช็อตเพื่อให้งูขึ้นมาจากบ่อค่ะ งูอะโดนไฟช็อตไม่ได้สติไม่ขยับอะค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันแล้วก็เอาน้ำมาราดล้างแป๊บหนึ่งงูฟื้น เจ้าหน้าที่ก็ตกใจ
นึกว่ามีแต่แมว งูก็มี9ชีวิตเหมือนกัน แต่คนโดนรัดเหลือครึ่งชีวิตแล้วนะ
ขอขอบคุณคุณวันทิชาจันทิมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องงูรัดคอเพื่อน
เรื่องนี้ไปดูอุบัติเหตุที่ต้องเคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์อีก
สวัสดีครับผมดาบตำรวจพิชิตสากลินผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลสามเสนผู้ที่ขับรถนะครับประมาทนะครับไปชนท้าย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง คุณผู้ชมครับสังเกตดูรถคันนี้นะครับแม่คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงขับมาครับ ขับมาอยู่ดีๆก็เผลอขับรถชนท้ายเขาครับ โอ้โห พี่ขาทำไงดีอะโอ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ช่วยพี่จะช่วยยังไงดีคะ น้องก็ออกไปเคลียร์กับเขาเด็ อ้าวไหนบอกพี่จะช่วยไงคะเฮ้ยน้องไปเคลียร์กับเขาก่อนถ้าเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวพี่ช่วยแน่นอน ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะมือใหม่หัดขับนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะโอ้ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างนี้ผมก็ไม่เอาเรื่องอะไรหรอกครับ นั่นไงพี่บอกแล้วเห็นมาแค่นี้น้องก็เคลียร์ได้ไม่มีปัญหาอะไร เป็นไงอ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมนานจังอะทำไมนานอะเฮ้ยทำไมเคลียร์กันนานเนี่ยอย่างนี้แสดงว่ามีปัญหาอย่างนี้มันต้องถึงมือพี่แล้วเดี๋ยวพี่เปิดประตูไปเคลียร์กับมันเลย โอ้โหเฮ้ยโถ่ไอ้เห็บแมวแกเปิดประตูทำไมเนี่ย โอ้โหก็คือพี่จะมาช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์อะไรหนักกว่าฉันอีกของฉันเนี่ยแค่พังนิดเดียวของแกเนี่ยมอเตอร์ไซค์ทั้งคันเลยแล้วยังคนเจ็บอีกโอ้ยไอ้เห็บแมว ถ้างั้นเนี่ยน้องช่วยเคลียร์พี่อีกทีดิ โอ้ยช่วยก็ไม่ช่วยแถมยังทำให้เรื่องหนักกว่าเดิมอีกไอ้ตะไลเอ้ย เอาไปดูกันอีกทีครับนี่ครับผู้หญิงเขาเผลอชน เขาก็เคลียร์กันจนจะเรียบร้อยแล้ว น่ะ ส่วนไอ้ผู้ชายในรถเนี่ยอวดดีจะมาช่วยเปิดประตูนั่นแต่ดันทำให้เรื่องเนี่ยมันหนักขึ้นไปอีกครับเฮ้ย
อยากลืมความหลัง ครั้งก่อน หยุดความเร่า
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ร้อ น
มาขอโทษขอโพยกันนะครับแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ในรถนะครับหวังดีครับอยากจะมาช่วยเจรจานะครับเลยเปิดประตูรถออกมานะครับไม่ทันระวังนะครับก็ชนกับมอเตอร์ไซค์อีกนะครับเกิดเหตุซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ
คงไม่ต้องช่วยเขาเคลียร์แล้ว เคลียร์เรื่องตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่า
ขอขอบคุณดาบตำรวจพิชิตสาคลินผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.สามเสนเรื่องเปิดประตูโดนชน
เรื่องนี้ไปดูบขส.รอรถรถก็มา
สวัสดีครับผมนายติริยาใจแก้ว เจ้าที่ฝ่ายข่าวประชาสัมพันธ์สมาคมกู้ภัยลำปางที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปางขณะที่ผู้โดยสารกำลังนั่งรอรถอยู่ภายในอาคาร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สถานีขนส่งจังหวัดลำปางครับผู้โดยสารก็นั่งรอรถกันเต็มสถานีรอไปก็เซ็งไปบ่นไปรถตั้งเยอะตั้งแยะตั้งหลายคันให้คนมานั่งรอเนี่ยเมื่อไหร่จะออกเห็นผู้โดยสารเป็นอะไรให้มันนั่งอยู่ได้เฮ้ยโกรธแล้วนะเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยเบื่อแล้วด้วยถ้าไม่ออกอ่ะจะกลับบ้านแล้วนะใจเย็นๆพี่อย่าเพิ่งโกรธออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเข้ามาทำไมเฮ้ยก็พี่บอกให้ออกไงมันต้องออกทางโน้นไม่ใช่ทางนี้ออกทางนี้มันก็ชนคนเละแท้เด้ เนี่ย ว้าย ไปแล้วไปแล้ว ชนโอ้โห โอ้โห โอ้ยมันเข้ามาในสถานีโอ้โหชนเละเทะเลย โอ้โห เหลือเชื่อครับรถบัสคันเบอร์เรอร์ที่จอดอยู่เนี่ยคนขับยังไม่ทันทำอะไรแค่เปิดประตูแค่นั้นเองรถบัสก็เหมือนมีผีสิงขับพุ่งชนสถานีชนคนบาดเจ็บไปตั้งหลายคนครับโอ้ยแกมายังไงวะเนี่ย คือผมไม่รู้ไม่ได้เจตนาจะให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ยครับอยู่ดีๆมันวิ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเข้าไปในสถานีโอ้โหเฮ้ยชนคนโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงมันไปแล้วครับเนี่ยครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เละเลย โอ้ยผมก็เละเหมือนกันครับ เป็นไปได้ไงวะ
อยู่ก็เกิดพุ่งชนเข้าชานชาลาอย่างแรงจนชานชาลาได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวน4รายส่วนสาเหตุเจ้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนต่อไป
นึกถึงก็มาอย่างนี้ถามคำเติมน้ำมันหรือน้ำมนต์
ขอขอบคุณคุณตีรยาใจแก้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวประชาสัมพันธ์สมาคมกู้ภัยลำปางจังหวัดลำปางเรื่องพุ่งชนชานชาลา คดีเด็ด